สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกเกรดพรีเมียมมานำเสนอนะครับ มีดเดินป่าทรง แนวตำรวจทหารนะครับผมเกรดพรีเมียมนะครับของแท้นะครับผม สินค้าพร้อมซอง Kydex นะครับ นี่ มีกล่องเกรดพรีเมียมแบบนี้ให้เลยนะครับผม งานแบรนด์นะครับเล่มนี้ปลอกแน่นหนานะครับ แบรนด์ FREE WOLF นะครับผม นี่สวยแน่นอนของแท้นะครับรับประกันนะครับผม ราคาสูงหน่อยนะครับแต่ของแท้ของดีแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด ปลอกก่อนนะครับผมปลอก Kydex อย่างดีนะครับ ตรงนี้มีแท่งแมกนีเซียมจุดไฟนะครับแล้วก็นกหวีดนะครับเป็นนกหวีดนะครับสีแดงเป็นนกหวีดนะครับผม นี่แถมให้นะครับผมเหน็บข้างๆเลย ปลอก Kydex นะครับผม นี่ ตรงนี้ ที่ร้อยเข็มขัดนะครับแบบล็อกนะครับมีปุ่ม off on นะครับถ้า ถ้า off นี่ก็คือปิดนะครับผมเปิดไม่ได้แน่นอนนะครับล็อกนะครับผม ต้องเลื่อนไป on ก่อนนะครับนี่ถ้า on ถึงจะเปิดได้นะครับ แน่นหนาแน่นอนนะครับผมของดีนะครับเล่มนี้ผมบอกเลย สวยจริงนะครับปลอก Kydex เข้ารูปปลอกแข็งนะครับอย่างดีนะครับผมแน่นหนานะครับไม่มีหลุดนะครับ เขย่าแรงๆไม่มีหลุดเลยครับเหวี่ยงก็ไม่หลุดนะครับผม ไม่มีกระดิกสักนิดนะครับ ของแท้นะครับทำมาดีนะครับผม เป็นมีดพกสั้นนะครับทรงสวยมากๆนะครับเล่มนี้ความยาวรวม เก้าจุดสอง นิ้วนะครับผม แบรนด์ FREE WOLF นะครับของแท้นะครับรับประกันนะครับผม ปลอกแข็ง เอ บี เอส หนาๆอย่างดีนะครับปลอกเขาเรียกว่าปลอก Kydex นะครับ มีรูเอาไว้ ร้อยเชือกได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดมีดกันนะครับเล่มนี้ความยาวรวม เก้าจุดสอง นิ้วนะครับ ใบมีดเหล็ก ดี ทู นะครับเลเซอร์ตาแบนนะครับทรงสวยมากๆนะครับผม นี่ใบมีดงาน ซี เอ็น ซี สวยงามนะครับเป็นใบมีดผิวสองสีนะครับ ตรงนี้เป็นผิวสีเงินซาตินส่วนตรงนี้เป็นปัดเงานะครับผม สวยงามมากๆนะครับเล่มนี้ ความยาวใบมีดยาว สี่จุดแปด นิ้วนะครับ ด้ามจับยาว สี่จุดสี่ นิ้วนะครับด้ามจับ จี สิบ เกรดพรีเมียมนะครับมีลวดลายนะครับผม สีดำนะครับ เห็นลวดลายไหมครับสวยแน่นอนนะครับผม น็อตเลสปัดเงาอย่างดีนะครับแกะลายนะครับผมสองตัวนะครับ สวยแน่นอนนะครับผมเล่มนี้รับประกันให้เลย สันหยักนะครับผมสันหนาห้ามิลเลยนะครับ ตรงตรงนี้เป็นหยักนะครับผมตรงปลายสัน slope ให้เล็กลงนะครับ กว้างสุดแค่ครึ่งนิ้วนะครับตรงปลายนะครับผม กล้องถ่ายไม่ค่อยชัดเลยนะครับผม เห็นไหมครับนี่ปลาย slope ลงนะครับ ตรงส่วนที่เป็นสันนี่ปัดเงากระจกนะครับเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับผม ด้ามจับเซาะร่องนิ้วสวยงามนะครับตรงนี้ทำหน้าที่เป็นเสมือนกาดนะครับผมนี่ สันท้ายเป็นเหล็ก แหลมนะครับเป็นทรงเหล็กแหลมมีรูร้อยเชือกนะครับผมเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang แข็งแรงสินค้าพร้อมปลอกKydex สวยๆเลยนะครับเล่มนี้แบรนด์แท้ของแท้นะครับคมกริบแน่นอนรับประกัน เหล็ก ดี ทู แข็งแรงนะครับใช้งานหนักได้และที่สำคัญไม่เป็นสนิมนะครับรับประกันให้นะครับ สวยแน่นอนนะครับผม มาดูความคมกันนะครับ คมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับ ถ้าไม่คมคืนเงินให้ร้อยเท่าเลยนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ มีดพกแบรนด์แท้ของแท้นะมีของมาแค่ห้าเล่มนะครับ ราคาสูงนะครับเพราะเป็นของแท้เป็นมีดพก ดี ทู จะราคาค่อนข้างสูงนะครับผมแนวนี้นะครับเพราะเป็นแบรนด์แท้นะครับผม มีดพับก็เล่มละห้าร้อยแล้วนะครับผมสวยแน่นอนนะครับ ได้กำไรเบาๆนะครับได้กำไรไม่ถึงร้อยนะครับบอกเลยราคานี้แปดร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สันท้ายร้อยเชือกแถมเชือกพาราคอร์ดสวยๆให้ด้วยนะครับผม ปลอกแข็งเกรดพรีเมียมนะครับมีที่ร้อยเข็มขัดอย่างดีนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มสวยแน่นอนนะครับผม ช่วงนี้ช่วงเลือกตั้งแล้วมีเสียงมารบกวนขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผมปวดประสาทเหมือนกันนะครับ สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้บอกเลย คมกริบแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับ เอาตรงไหนฟันก็คมนะครับผม คมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับทรงสวยมากๆนะครับด้ามจับ จี เท็น เกรดพรีเมียมยึดหมุด เลดลายนะครับเลดปัดเงาทำลายนะครับสวยๆเลยนะครับผม สองตัวนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับแบรนด์ฟรีวูดนะครับมีดพกแบรนด์ฟรีวูดของแท้นะครับรับประกัน สวยจริงนะครับผมบอกเลย ด้ามจับสวยงามนะครับเกรดพรีเมียม จี เท็น เกรดพรีเมียมจะมีลวดลายนะครับ เหล็ก ดี ทู นะครับ เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับไม่เป็นสนิมเก็บรักษาง่ายนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับ มีดพกสั้นนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แน่นอนนะครับผมผมได้กำไรหลักสิบนะครับ ผมมีของมาแค่หกเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ รับประกันให้ทุกเล่ม สันหนาแข็งแรงปลอก Kydex อย่างดีมีตัวล็อกนะครับ เปิดปิดนะครับผม นี่ สวยงามแน่นอนนะครับ พร้อมแท่งแมกนีเซียมกับนกหวีดนะครับ เป็นมีดพกเดินป่านะครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์แมนมีดเดินป่านะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ราคาเบาๆนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ เหล็ก ดี ทู นะครับผม จี เท็น เกรดพรีเมียม รับประกันของแท้นะครับ แบรนด์ FREE WOLF นะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ ลูกค้าใหม่โทรมาสั่งซื้อได้เลย แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แจ้งแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ แจ้งชื่อ อี พี หรือลักษณะมีดยี่ห้อมีดมาได้เลยนะครับผม ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ